คนที่มารังใคร คนที่เธอไม่ควรเผยใจ ใช่ไหม ที่จะรักกัน แม้เราต่างเจ็บช้ำต้องต้องรับมันให้ไหว ให้รักรักของเรา ทำร้ายใครเลย แค่กอดเธอไว้ ก็ไม่มีสิทธิ์ ยิ่งรักเธอไปยิ่งผิดลงไปทุกที ทำยังไงให้ไม่รักให้หัวใจมันหยุดแค่นี้ ทำยังไงใครรู้วิธีลบล้างเลือนเธอจากใจ ฉันมันเพียงแค่คนที่มาหลังใคร คนที่เธอไม่ควรเผยใจ ใช่ไหม ที่จะรัก